จ้า
ครับ
สาวบ้านนาจ้า
<laughs> ติดไอ้สายเพิ่นอยู่
ฟังอยู่แม่นบ่
ว่างอยู่ครับ
เป็นจังไดงวดนี้หวยซองอ่ะ
จะ ได้ขึ้นท่องไปนั่นแหละครับ
อืมได้มาแล้วเนาะ
ครับผม
จ้าได้ยินชัดเจนบ่นี่
ครับครับครับอยู่
อืมค่ะค่ะเสียงอันบ่ขาดบ่หายตัว
ครับ
จ้าไปกะสันไปเบิ่งหวยซองงวดนี้งวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกเนาะ
เอาไอ้ตัดเลขไอ้สูตรให้เพิ่นก้อนก็ได้ครับตัดสูตรเพิ่นก้อน
ค่ะตัดสูตรก่อนก็ได้โค้งสุดท้ายเลขหวยสูตรเนาะ
ครับผม
จ้า
เอาเขียนเขียนไม่เลยก็ได้นะครับเด้อ
จ้า
เอาเลขติดบน
ติดบนจ้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
วิ่ง
วิ่ง
บน
จ้า
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดจ้า
ครับผมหาจับคู่
จับคู่จ้า
หกเก้า
หกเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ครับผมเอาซ้ำนี่ละ ซุ้มมันตัดออกซุ้มมันเก้านั่น
จ้า
เอาเอาตัวตัวมันแน่นๆไว้
ค่ะ
เอาสามตัว
จ้า
สามหกเก้า
สามหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
สามหกห้า
สามหกห้า
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
ครับมีสี่หางซ้ำนี่แหละครับ
จ้า
เปลี่ยนเป็นหลักร้อยซื้อ
จ้า
เอาล่าง
ล่างจ้า
เอาวิ่งแปดกับสี่ที่เก้าละครับ
วิ่งแปดกับสี่
ครับจับคู่หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สามแปด
สามแปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับเอาซ้ำนี่
สี่หางเนาะจ้า
ครับผม
จ้า
เอาขีดหนึ่งแปดครับล่าง
หนึ่งแปด
กับสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ครับผม
ข้าง
เอาบนขีด หกเก้า
หกเก้า
กับห้าเก้าครับ
กับห้าเก้าจ้า
ครับผม แต่ว่าสี่โตกับให้เอาทั้งสี่หาครับมันแค่เลขสองหางนึง
แม่นค่ะสุ
มัน เปลี่ยนหลักร้อยซื้อ
กันไว้เนาะ
แม่นครับ
จ้า
อ่ามีเลข ติดนี่นะครับเด้อเลขติดเนี่ยถ้าบ่มักที่ผมจับอ่ะนั่นล่ะ หามาใส่รถ
จ้า ค่ะ
เลขติดสามตัวหนึ่งห้าเก้านะครับ
จ้าทั้งๆนี่เนาะหนึ่งห้าเก้าเลขติด
ครับผม
จ้า
เอาเลขซองมันเนี่ย
หวยซองจ้า
เด่นบน
เด่นบน
เด่นบนล่างแล้วหนึ่งกับเก้าครับ
เด่นบนล่างคือวิ่งเนาะหนึ่งกับเก้าจ้า
แม่นครับ หนึ่งกับเก้า
จ้า
จับคู่
ค่ะ
สามเก้า
สามเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ครับสามหาง
จ้า
สามตัว
สามตัวจ้า
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
เจ็ด เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
ครับผมมีสองหางที่เก้าแหละครับ
สองหางสามตัวสองหางเลขสองตัวสามหางเนาะ
ครับผม
จ้า
เพิ่นขีดเพิ่นขีดให้สามเก้านะครับเด้อ
อืมเพิ่นเน้นให้สามเก้าจ้า
ครับผม เอาล่าง
ล่างจ้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แปดห้า
แปดห้า
ตะวันล่างเพิ่นขีดให้สองตัวหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดคือเน้นเนาะจ้ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
ครับผม หกหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด
อืม จ้า แต่ว่าเลขชนกันของของเซียนก็คือหาเก่าเนาะ
มัน มันเก้าส้นเก้าครับ
อืมจ้า ชนไปที่เก้า
ส้นเก้า
ชนบนก็คือหาเก้าเก้าหาเนาะ
ครับ ครับผม
อืมแต่ว่าอู้ในจิตในใจก็มักสามเก้าพี่แล้วสามเก้าเก้าสาม
ครับแล้วหลังแต่ว่าเพิ่นขีดให้หางเดียวก็เพิ่นให้มาสามหางเสียครับ
อืมแต่ว่างวดว่างหันนี่เพิ่นให้หนึ่งสี่ก็ไปชนของทางเซียนเด้เนาะ
แม่นครับมันผิดกันแต้มเดียว
อืม ชนหนึ่งสี่กับศูนย์สี่เนาะงวดนี้นี่ในใจในใจเซียนมักตัวใดมักที่ชนกัน
ของผม ผมกับเออนั่นนะผมมักหกเก้ากับห้าเก้าเอ้ยกับห้ากับหกห้าครับ
อืม
แต่ว่าของเพื่อนเนี่ยผมผมมักสามเก้านี่แล้ว
สามเก้าไปซื้อฉลากกินแบ่งทิ้งไว้อยู่สามเก้าเก้าสามนั่นมันตรงกับ ไปทอดกฐินแล้วงูมันขึ้นรถทะเบียนรถนะยันเพิ่นมาให้โชคก็เลยไปต่อยไว้อย่างละคู่
ว่าครับนั่นแหละถ้านั่นก็มีโซ่กระละกัน
อืมต่อยไว้กัน โอ้ยสาธุสาธุ เอารถหลายๆคันมอเตอร์ไซค์หลายๆคันขึ้นคันเดียวเนาะขึ้นอยู่ป้ายคันเดียว
ครับ
ก็คิดว่าเขาสิมาเอาบุญกฐินนำนั่นล่ะคิดว่าสิมาให้โชคบ่
มาให้มาให้โชคพร้อมเหรอครับ
สิแม่นทะเบียนเพิ่นเก้าสามแปดเก้าสาม อืมก็เลยเจ็ดแปดเก้าสาม
อ๋อ เอาเอาไว้ครับผมกระซุ้มนั่นก็ติดติดไว้เจ็ดเก้าหาเก้าก็ติดติดไว้ครับ
จ้าก็เลยซื้อไว้ อืม แต่ว่าเหมาตัวใดหลายที่สุดเอาเว้าก็เว้า ทางเซียน
สามเก้ากับหกเก้าอะครับ
บ่แม่นอย่างละร้อยใบเพิ่นบ่
ครับหลายอยู่ครับหลายอยู่
โอ้ ปาติโท กลับไว้บ่จ้ากลับนิดหน่อย
กลับกันนิดหน่อยอะครับกลับแบบมันนะครับแต่ชื่อคุณเพียรอะตัวตรงอะเอาหลายๆแน่ตัวกลับเขาต้องจำไว้อะครับ
อืมค่ะสามเก้ากับห้าเก้าป๊าดลอตเตอรี่เป็นร้อยใบพุ่นติ
ครับผม
โอ้ให้ได้ว่ารางวัลที่หนึ่งเด้อซื้อหลายปานนั้น ให้มันหมาน สมการรอคอย จอบอยู่เด้จอบหวยซองว่ามันสิตรงกันบ่ซั่นดอก
แม่นว่า
อืม
ครับมันก็ตรงเลขเก้าอะครับ
จ้า แต่ว่า
นี่เป็นขั้วเก้าเพิ่นเพิ่นขั้วเก้าอย่างเดียวแล้วแม่นบน
อืมถ้าบนติดเพิ่นสิติดเก้าไว้เลย
แม่นครับ
อุ้ยแสดงว่าเพิ่นก็ มีแน่ๆคือกันมีหม้องมาคือกันนี่นี่เนาะ
ครับเพิ่นเอาเลขติดมากก็มีสามมีเจ็ดมีห้า แล้วเพิ่นยืนเก้า
อืม จ้า
ล่างออกเพิ่นยืนหนึ่งหมดเนี่ย
อืมแต่ว่าเพิ่นก็ให้วิ่งบนล่างกับเก้ากับหนึ่งนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
สำหรับหวยซองจ้าเล่นบ่ยากดอก
วิ่งบนล่าง ถ้าแม่นเบิ้งเบิ้งตามเพิ่นวางตัวเลขแล้วนี่ หนึ่งเนี่ยมันสิเป็นเน้นเน้นอยู่ล่าง
จ้า
เก้ามันเน้นอยู่บน
ค่ะ
ก็เพิ่นเพิ่นให้ง่ายๆแต่ว่าให้วิ่งเก้ากับหนึ่งบนล่าง
อืม จ้า
แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นให้วิ่งเก้าน่ะบนเนี่ย
จ้า ล่างนี่คือสิอั่นสิเลขหนึ่งซะเนาะเพิ่นคิดว่านะจากที่สังเกตเนาะจ้า
แม่นครับ ที่สังเกตเพิ่นวางตัวเลขเพราะว่าข้างบนมันบ่มีหนึ่งไหม
ค่ะหวยซองกับหวยทั้งเซียนกับเบิ่งหวยสูตรกับหวยซองก็ผู้ใดมัก
สาม ครับ
ชุดใดก็จัดชุดนั้นแต่ว่าตรงกันก็คือทั้งหวยสูตรทั้งเซียนกับหวยซองเพิ่นชนกันกันไปที่ห้าเก้าเนาะ
แม่นครับ
จ้าสังเกตเบิ่งดีๆเด้อเลข บัดนี้ สำหรับหนึ่งเจ็ดนี่ก็ไปชนของเซียนเทิงๆเด้
แม่นครับ
เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดล่างแต่ว่าเซียนให้หนึ่งเจ็ดบนเด้
แม่น
ชนอีกแล้วก็จอบเบิ่งงวดก่อนก็ชนแบบนี้ละ
นี่ล่ะมีหนึ่งเจ็ดแบบมันซ้นซ้นแบบนั่นเลยก็คนไห้ล่างมัน
จ้า แต่ว่าของเพิ่นก็ให้บนหนึ่งสี่ออกล่างเด้งวดก่อนน่ะ
แม่น
จ้าจอบเบิ่งดีๆเนาะสำหรับตัวเลขก็ได้
ครับ
แนวทางคือเก่าค่ะ เอาฝากหยังถึงพี่น้องเนี่ยค่ะผู้เพิ่นรอหวยซองอยู่ก็ได้
ครับก็ให้โชคดีปีใหม่คือเก่าละครับให้โชคดีทุกคนครับ
จ้า
โชคดีต้อนรับปีใหม่ทุกคน
ได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่เนาะ
ครับนี่ยังดีๆก็เอาให้เสื้อครับก็เบิ้งเสื้อหลายกัน ถ้าว่าหลายมันก็ว่าหลายถ้าว่าหน่อยมันก็ หน่อยมันแค่สามหางนึงหรอกเนาะ
จ้าหวยซองสามหางหนึ่งดอกจอบเบิ้งคันแม่นมักของเพิ่น
ครับมันจะต้องนี่ละ
จ้า
เพิ่นจะต้องกันของเพิ่นไว้แน่ละเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่ทางเซียนก็คือกันเด้อมันมาเด้องวดนี้ให้ได้ว่าได้รางวัลใหญ่พุ่นละ
ครับแต่ภาวนาคือกันเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี เฮาคือกันนะให้โชคๆมันหมานไปปีใหม่ครับ
จ้า ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเซียนขอบคุณหลายๆจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี